สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมเชษฐ์ชูทรัพย์นะครับ Technical Specialist อ่า Tekla Structure ในด้านงานเหล็กนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้พอดีผมได้รับคำถามเรื่องนี้มาค่อนข้างเริ่มเยอะ แล้วก็อาจจะในอนาคตน่าจะมีเข้ามาอีกนะครับ คือเรื่อง อ่า เรื่อง Revision นะครับ Revision ตรงเนี้ยครับ Revision ตรงนี้ที่มันไม่ออกไม่แสดงขึ้นมาให้นะครับ ก็เมื่อเราใส่ Revision ที่ตัว drawing แล้วครับ เนี่ยตรงเนี้ยครับ เนี่ย create revision ตรงเนี้ยครับ แล้วมันไม่ไปโชว์ที่ revision ที่ drawing นะครับ อ่า หลาย ๆ คนอาจจะเจอแล้วนะครับ แล้วก็เผื่ออนาคตนะครับ อาจจะเจอมากกว่านี้ก็เลยทำเป็นคลิปเลยดีกว่านะครับ ก็ตัว revision ตัวนี้ครับ อ่า ใน ที ยู เอ ในเพจของตัว Tekla นะครับ เขาแจ้งไว้แล้วนะครับว่า อาจะเกิดกับ อ่า Tekla สามเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ สองพันสิบเก้า i Service Pack สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครใช้ Service Pack สิบ ก็จะไม่เจอ พออัปเดตเป็น Service Pack สิบเอ็ด เมื่อไหร่ก็จะเจอนะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบ Service Pack สิบ นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด Service Pack สาม นะครับ ก็จะเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือเขาอ่าได้ทำการเปลี่ยนนะครับ Revision Row เนี่ยไม่สามารถ อ่าทำงานด้วยตัวตัวเองได้นะครับ ต้อง อ่าไปทำงานร่วมกันกับ Drawing Row แล้วนะครับ ปกติเนี่ย Revision Row นะครับ เราจะแค่ใส่ Row Revision แล้วก็ใส่ อ่า Value Field เข้าไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่า อ่าพอเป็นอ่าสามเวอร์ชันเนี้ยครับเขาเขาให้ Revision Row เนี่ยต้องทำงานควบคู่กับ Drawing Row ด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันวิธีการแก้ไขนะครับอ่าเช่นตัวนี้นะครับ Drawing แผ่นนี้ครับผมได้ ได้ใส่ Revision Mark ไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่แสดงนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองคลิกดูนะครับดูอ่า Drawing Layout นะครับ อ่าผมสร้าง Revision Mark ขึ้นมาใหม่อ่า Revision Template ขึ้นใหม่ว่า ซี ซี Revision นะครับอ่าเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูกันนะครับตรงนี้ อ่านะครับเนี่ยครับจะมีแค่ Revision Row row เดียวนะครับ ซึ่งสมัยก่อนหน้านี้ก่อนที่อัปเดตเป็น Service ล่าสุดนะครับ สามารถทำงานได้นะครับ พวกนี้หลาย ๆ คนอาจจะแปลกใจ อยู่ดีทำไมทำงานไม่ได้นะครับ อ่ะเนี่ยครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลยปกตินะครับ ก็วิธีการแก้ไขตามที่ในเว็บ Tekla User Assistance บอกไว้นะครับ ก็ให้เพิ่ม row drawing เข้าไปนะครับ row หนึ่งนะครับ เพิ่ม row เลยนะครับ row drawing อ่าอ่าอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ revision row นะครับ ไปอยู่ใต้ row drawing นะครับ อ่า เท่านี้เลยนะครับ row drawing แล้วก็ revision row เท่านี้นะครับ แล้วก็ save เลยนะครับ อ่า save แล้วผมกลับมาที่ตัว Tekla นะครับ อ่า เดี๋ยว close layout editor ก่อนนะครับ อ่า เนี่ยมาแล้วครับ เท่านี้เองนะครับ ก็คือให้ row revision นะครับ อยู่ใต้ row drawing นะครับ เท่านี้ ก็จะออกเลยนะครับ อ่าผมลอง create revision mark เพิ่มนะครับ นี่นะครับ revision แล้วผม add revision หนึ่งเข้าไป create เมื่อกี้เข้าไปดูนะ อ่าเนี่ยครับก็จะทำงานได้ตามปกตินะครับ ครับก็มีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปตอบอย่างเงี้ยครับ ถ้า ปัญหาไหน ที่ส่งเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยว จะพยายามทำคลิปไล่ตอบนะ ก็ขอบคุณมากครับ